โอ้สวัสดีครับ โอ้ ถูกใจลูกพี่แล้วอย่างนี้เนาะ ใช่ไหม ลูกพี่ เห็นสาว สาวประกัน ประกันอะไร ประกันภัย เถ้าแก่ก็มา เดี๋ยวเราลงไปดูนะฮะ ก็ เถ้าแก่บอกแล้วนะครับ ให้ ซื้อบังฝุ่นใส่ใหม่ ซื้อบังฝุ่นใส่ปุ๊บทีนี้ผมจะ ใส่เหล็กตรงนี้นะ ปุ๊บ งอมา แล้วก็น่าจะได้ใส่2แผ่นนะ เนี่ย เอ๊ะ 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 เนี่ยขึ้นมาแล้วฮะ ดืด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  อู้ อู้ นี่แกก็ขุดรอนะฮะขุดรอ เมื่อเที่ยวแรกแกไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดบังฝุ่นให้สวยๆเลยนะ ข้างหลังด้วยนะ เดี๋ยวเถ้าแก่ให้เบิกบังฝุ่น แต่ก็คือไม่ยื่นออกมามากนะ เอาพอดีเลยเอาพอดีกับบังโคลนเลยนะฮะ ตัวข้างหน้าอาจจะไม่ได้ใส่นะเพราะมันไม่มีที่ใส่นะครับ มันไม่มีที่ใส่เนี่ย ผมไม่รู้จะใส่ยังไง ใส่ตรงนี้หรือเปล่า ใส่ตรงนี้ แล้วมันต้องแหว่งมาอีกนะ แหว่งทำเป็นท้องช้างนะถ้าท้องช้างมันจะสวยถ้าตรงเฉยๆ มัน ว่าดูไม่ค่อยสวยนะ ไปเราขึ้นไปข้างบนนะ เห็นผู้สาวครับ ผู้สาวมา ถูกใจลูกพี่เลยแบบนี้นะฮะ โอ้ ดูแก ก็ถือว่าเปิดรอก็ได้เยอะอยู่นะครับ เหลืออีกประมาณไปบ้านสว่างนิยม อำเภอกาบเชิงนะ เหลืออีกประมาณ 3 เที่ยว ไปเที่ยวนี้ก็ 2 เที่ยว เป็น 2 แล้วก็เหลืออีก 2 นะครับ น่าจะไม่ทัน น่าจะได้เทพรุ่งนี้นะ อีกเที่ยวหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจะมีงานไปเทตรงไหนอีก ก็คอยติดตามว่า จะได้ไปตราดด้วยนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ 3 เที่ยวนะ อันนี้มันเวลา 11 ทำยังไงรุนแรงแท้ เอ๊ะ จานยิ้มนี่ เอ๊ะ รีบ สงสัยรีบไปดูสาวบ่ดิ โอ้ เฮ้ย แล้วก็หันหนีฮะ นี่ เนี่ย ตวง ตวงเหมือนตวงข้าวครับ <laughs> น่าจะใส่ประมาณ 18 ไม่เกิน 18 นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 40 42 บ้าง 44 บ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่เคยตักเกินนะฮะ นี่นะฮะ ที่ว่าบางทีได้ 42 ก็เขานับเลยนะ เอามาก้อนเดียวก็นับเป็นหนึ่งตักนะครับ อาจารย์ยิ้ม เอ๊ะ เขินผู้สาวหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ